บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสิบเจ็ด พี่รู้ไหมว่ามันจะเป็นตรงไหน เหมือนเล่นเกมแล้วต้องทำภารกิจถ่ายรูปกับคนเสื้อสีแดงหนูขอถ่าย
นี่เราก็มีเพื่อนแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ เลขที่เก้าเก้าเก้า
ทุกคนเรามาถึงแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย ไอเกียรติใกล้ถึงแล้วว่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ ถูกแล้ว
ถือกำปั้นไว้ตีกันพี่น้องตีกัน มา มาพี่น้องตีกันเออ
สวัสดีครับผมชัดนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการล่า เป็นรายการที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องตามล่าหาสถานที่ปริศนาพร้อมคำใบ้ที่ได้รับ และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกมหลังมอใครอยากเจอคนแรกรอดที่เหลือโดนลงโทษ ตอนนี้นะครับผมได้ทิ้งเพื่อนทั้งสามคนไว้ที่มอรังสิตโดยเขานะครับจะมีเงินติดตัวคนละห้าสิบบาท การที่เขาจะมาที่นี่ได้นะครับเขาต้องทำภารกิจเพื่อรับคำใบ้โดยคำใบ้นะครับก็จะมีทั้งรูปภาพข้อความและเงินยี่สิบบาทเดี๋ยวเราไปโทรหาเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ กระเกตเกตค่ะ
โอปอค่ะ
ผมร้อยตีจัตวาซาดีมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอคำสั่งบอสนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วบอสของเราก็คือชัดนั่นเอง แต่ว่าอยู่ไหน ไม่ทราบค่ะ เอาใจช่วยด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนก็จะตกค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็รออยู่นะคะว่าบอสชัดจะโทรมาเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะว่าต้องไปที่ไหนทุกคนคือ แล้วเราต้องต่างคนต่างไปอ่ะ
เรามาออกกำลังกายรอ
<laughs> ไปค่ะอ่ะ
ไป
ท่า
เยอะๆไป
แท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
มาแล้วค่ะ มาแล้วเว้ยเพื่อน
ทุกคนบอสโทรมาแล้วค่ะ
ๆฮัลโหลจ้า ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในมอใช่ไหม
ใช่
ใช่จ้ะ
โอเค เดี๋ยว จะต้องหาเราให้เจอใช่ไหม
โอเคนะ
โอเค แล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มก็คือ สามารถใช้รถสาธารณะได้เพียงแค่สองครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นอะ เดินหรือว่าติดรถคนอื่นมาก็ได้
ติดรถคน
โอ เอ็ม จี
โอเคนะ
บอสแกล้งกันหรือเปล่าคะเนี่ยฝนจะตก
<laughs> รีบมาครับรีบมาเดี๋ยวส่งคำใบ้แรกให้นะ โอเคครับเจอกันครับ
โอเคครับ
ทุกคน
สวย
คือใช้รถสาธารณะได้แค่สองครั้ง นอกนั้นต้องเดิน เดี๋ยวเรามารอคำใบ้แรกกันนะคะ ว่าเราจะได้คำใบ้อะไร
และนี่คือคำใบ้แรกที่ผมส่งให้พวกเขากันนะครับ
โอเคค่ะพี่ๆ ตอนนี้เราก็ได้คำใบ้แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมตัวไปแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ไป search มาแล้วนะคะทุกคนว่าเลขอันเนี้ยมันอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราก็หาไม่เจอนะคะ <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหน รู้แค่ว่าเหมือนจะ อยู่ในเมืองเอกเนี่ยแหละ แต่ว่า เราไม่รู้เลยว่ามันคือตรงไหน ที่เราเดานะคะ เหมือนว่า มันจะอยู่แถวๆหลังมอ มันอยู่ใกล้ๆร้านทำฟันมั้ง
ทุกคนเราลองไปค้นหาคำใบ้ใช่ไหมคะ ก็คือขึ้นอันนี้ คือบริษัทอะไรก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่รู้ว่ามันจะอยู่แถวหลังมอ แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหนเลย เดี๋ยวลองไปเดินดูกันค่ะ แบบ หัวสมองโล่งมากๆค่ะ ตอนนี้ ลองดูว่าจะไปทางไหนได้บ้าง เดี๋ยวลองเดินดูก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเหนื่อยมากๆ ค่อยลองใช้รถ
บอสให้คำใบ้เรามาแล้วนะคะ เป็นเหมือนเป็นบ้านเลขที่นะคะ เขียนว่าเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับหนึ่งเจ็ด เราค้นหามาแล้วนะคะว่า มันคือตรงไหน แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดี ตอนนี้เราจะ เดินลัดไปสักที่หนึ่งเพื่อจะออกจากมอนะคะ ไปกัน
ทุกคนเราเจอทางออกแล้ว แต่ว่าประตูปิดไหม ถ้าประตูปิดคือ ซวยเลยอ่ะ เฮ้ย ประตูเปิด เราจะไปลงที่ไหน อ๋อ ตรงนี้มีวินมอเตอร์ไซค์พอดีค่ะ เดี๋ยวเราลองไป
ตอนนี้เราออกมาจากมอได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรารู้แค่ว่าอยู่บริเวณ แถวแถวเอ่อสถานบันเทิงของเด็กมอหลังนะคะ เรา คิดอยู่นะคะว่าเราจะเดินไปหรือว่าเราจะ แต่เราก็มีงบอยู่แค่ห้าสิบบาทนะ ถ้าเราไปผิดล่ะ แต่ไม่เป็นไร พี่ชิว ไปกันทุกคน
พี่พอจะรู้เอ่มบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสิบเจ็ด พี่รู้ไหมว่ามันจะเป็นตรงไหน
ไม่รู้เลยบ้านเลขที่
ได้
ไม่รู้เลย
<laughs> หนูค้นหาแล้วเป็นบริษัทอะไรสักอย่าง ทุกคนคะตอนนี้เรา ลงจากวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ตอนนี้เราใช้เงินไป ยี่สิบบาทนะคะ เหลืออีกแค่ สามสิบบาทเท่านั้น
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเราจะมาซื้อน้ำกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราหิวน้ำกันมากๆเลย เราจะต้องหักตังค์จากห้าสิบบาทเพื่อซื้อหนึ่งแก้ว ยอม
โอเคนะครับ ผ่านมาแล้ว สามสิบ นาที เรามาดูกันว่าเขาอยู่ที่ไหนกันบ้าง ดีมกับโอปออยู่ที่มออยู่เลย ไอ้เกียรติหายไปไหนวะ อ๋อ เฮ้ย ไอ้เกียรติใกล้ถึงแล้ววะ ไอ้เกียรติอยู่ใกล้ผมมาก เดี๋ยวเราไปปล่อยภารกิจที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ เราปล่อยภารกิจที่หนึ่งกันแล้วนะครับ นี่
นะคะเราก็ได้ภารกิจมาแล้วนะคะ ว่าต้องไปถ่ายรูปกับคนใส่เสื้อสีแดง ซึ่ง ไม่มีคนเลยทำยังไงดีทำยังไงดี เราต้องเดินแล้วอะ แต่เราจะพยายามไปหาคนใส่เสื้อสีแดงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะเดินไปตามทางของเราที่ที่เราคิดว่าคิดไว้ตอนแรกว่าแบบอยู่แถวหลังมอ ไปค่ะ
ขอโทษนะคะพี่ ตอนนี้หนูกำลังแบบเหมือนเล่นเกมแล้วต้องทำภารกิจถ่ายรูปกับคนเสื้อสีแดงหนูขอถ่าย หรือว่าขอถ่ายกับลุงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน คือไปขอลุงที่ร้านซ่อมรถถ่ายมาแล้วค่ะ นี่คือลุงที่เราไปถ่ายมานะคะ ลุงน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวเรา ส่งภารกิจแล้วก็เดี๋ยวรอ คำใบ้ต่อไปกันนะคะ
เฮ้ยทุกคนมีคนส่งภารกิจคนแรกแล้วว่ะ คือเกียรติ เดี๋ยวเราไปโทรหาเขากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลือทั้งสามอย่างครบเลย เอาอะไรดีครับ มีรูปภาพข้อความแล้วก็เงินยี่สิบบาท ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ โอเคครับ มีคนส่งคนที่สองแล้วนะครับ ทุกคน ก็คือโอปอครับ เดี๋ยวเราโทรหาเขากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เหลือสองอย่างนะครับ ก็คือรูปภาพแล้วก็เงินยี่สิบบาท เลือกอะไรครับ เอารูปภาพนะครับ เดี๋ยวส่งไปให้นะครับ
ทุกคนคะเราเจอพี่ส่งพัสดุใส่เสื้อสีแดง ซึ่งตอนนี้เขากำลังเดินไปส่งของ เดี๋ยวเราจะยืนรอถ่ายรูปกับพี่เขานะคะ พี่คะ หนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูทำภารกิจถ่ายรูปใส่เสื้อกับคนใส่เสื้อสีแดง ขอถ่ายหน่อย หนึ่งแป๊บนึงนะคะหนึ่งสอง
คนสุดท้ายส่งมาแล้วครับทุกคน ก็คือดีม เดี๋ยวเราโทรหาดีมมาเลยครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้เหลือแค่เงินยี่สิบบาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวโอนไปให้นะครับ ครับ
คือทุกคนเราได้คำใบ้เป็นอันเนี้ยปึ้ง คือมันเป็นเหมือน เอ่อพิกัดอะไรสักอย่างแต่ว่าได้มาฝั่งเดียวอ่ะทุกคนปกติมันจะมีแบบ ลาติจูดลองติจูดใช่ป่ะแต่ว่าเราได้แค่ อย่างเดียวอ่ะแล้วคือ เราต้องไปลองค้นหาร้านยาเดี๋ยวลองดูนะว่าตรงนี้มันเลขที่อะไร
ตอนนี้เราก็มีเพื่อนแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ เลขที่เก้าเก้าเก้า
ทุกคนเรามาถึงแล้วแต่ว่า
ทับหนึ่งเจ็ด
ไม่เห็นมีบอสเลยมันหลอกกันไหมคะ
ใช่
เสียใจค่ะ ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยคุณเดี๋ยวเราค้นหาให้ดูนะ คือ ห่างแบบเกือบยี่สิบกิโลอ่ะสามสิบกว่านาที ใครจะไปคะ
สรุปก็คือเราเจอแล้วนะคะ
ถาม
เก้าเก้าเก้าทับหนึ่งเจ็ด แล้วเราก็ได้คำใบ้มาจากภารกิจที่เราหาคนใส่เสื้อสีแดงมาแล้ว ก็คือ เป็นแบบนี้นะคะ ถูกแล้ว ถูกแล้วมันคือร้านเกมทุกคน เราเจอแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน คอมแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า บอสเราอยู่ตรงไหน หรือว่าคนมันเยอะมากอะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าเราเห็นแล้ว ไปค่ะ เอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงค่ะเราเจอแล้วนะคะบอสของเรา
โคตรไวอ่ะ
เห็นมาตั้งแต่หน้ากระจกแล้วนะคะข้างนอก
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะเหนื่อยมากนะคะ ยากมากๆ
ใช่แต่ตอนเนี้ย
นั่นไงเห็นบอสแล้วมันนั่งหัวโดอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ทุกคนทำไมไม่ดูตั้งแต่แรก
มันเดินเข้าไปแล้ว
ทุกคนเราหมดหวังค่ะ เราหมดหวังหมดโอกาสแล้วค่ะ เป็นผู้แพ้นั่งดูอยู่ตรงนี้
เข้าไปอยู่ในนี้ไหม
นั่งนั่งน้ำตาลินมันเจอกันแล้วทุกคน
ไอ้พี่กำปั้นถือกำปั้นไว้ตีกันพี่น้องตีกันมามาพี่น้องตีกันเออ
และสำหรับวันนี้นะครับ ผู้ชนะได้แก่โอบอ ผู้ชนะนะครับ ได้เล่นเกมฟรีสามชั่วโมง
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว มาฟังผู้แพ้ก่อนนะครับ ผู้แพ้นะครับโดนเดินกลับมอไป
ไม่โอเค
โอ้ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างด
ไปี
ขัวกุจีกับ
เดินเดินเดิน
ไม่โอเคค่ะ เขามีรถขับกันนะคะ
ไม่โอเค
พวกเราต้องเดินเสียใจมาก
กุจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้าเมาเหล้าค้างหัวบ้านงาน อก